องราคาน้องอรดีนั่นในลาสมนโคโดมผู้บรรลุธรรมใช่แน่แล้วพี่ตันหาต้องใช่พระสมณโคโดมแน่แล้วปีดาของพวกเราผู้เป็นถึงพญามารแม้จะยกกองทัพมาทำลายด้วยตนเองอย่างพ่ายแพ้กลับไปพวกเราต้องหาทางแก้แค้นให้จุงได้พี่ตันหาพี่ราคาในโลกมนุษย์นี้น้องยังไม่เคยเห็นชายใดที่จะมีจิตใจหนักแน่นเอาชนะพวกเราสามคนพี่น้อง ผู้เป็นตัวแทนแห่งความลุ่มหลงในการมาฉันทะไปได้สักคนเลยน้องอรดีพูดถูกแล้วพวกเราจะใช้ความเป็นหญิงผูกมัดพระสมณโคดมให้ติดตรึงลุ่มหลงอยู่ในการมาฉันทะตราบนานเท่านาน ทิดามานพวกเจ้ากลับไปเสียเถิดสิ่งที่พวกเจ้าพยายามอยู่นั้นไม่อาจทำให้เราลุ่มหลงได้เราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้วหม่อมชั้นตันหากับน้องราคาและน้องออรดีไม่ได้แกล้งใช้เล่บานยา พวกหม่อมชั้นพึงพอใจในพระองค์จริงๆนะเพคะจริงๆนะเพคะแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีชายใดที่ทําให้พวกหม่อมชั้นพอใจและหลงไหลเหมือนอย่างพระองค์มาก่อนเลยนั่นสิเพคะพวกหม่อมชั้นสามพี่น้องยินดีมอบกายมอบใจแด่พระองค์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆขอเถิดพระองค์พึงพอพระทยัย ม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตามทีพวกหม่อมฉันก็ยินดียังหาที่สุดไม่ได้เพคะเราได้บอกพวกเจ้าแล้วว่าเราได้ทำลายความอยากและความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้วยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะแสวงหาได้ในที่นี้จงไปเสียเถิด ต่อไปนี้จะไม่มีผดดู้ใดทำให้พระสมณโคดมผู้ตรัสรูบ้บรรลุธรรมตกอยู่ในอำนาจได้อีกแล้ว